ธรรมชาติบ้านเรามันจะโดนเหมือนโดนทำลายไปเยอะอะไรเงี้ยพวกสัตว์ป่าที่ว่าไม่เราไม่เคยเจอหรืออยากเห็นมันจะค่อนข้างจะหายากแล้วคืออยากให้ทุกคนเห็นด้วยว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ว่าจะสูญพันธุ์ของเมืองไทยเนี่ยมันยังมีอยู่นะตอนที่เราส่งตอนนั้นนะครับค่อยๆย่องเข้าไปถ่ายตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นครับได้เจอตัวแล้วก็ได้ถ่ายภาพได้ครับ
ภาพถ้วยแก้วสีส้มพิศวงแมงมุมค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆว่ามันมีรูปร่างลักษณะแบบไหนแล้วมันสวยงามยังไงเลยตัดสินใจส่งภาพนี้เข้าร่วมกับโครงการค่ะ
ภาพที่ได้รางวัลอันล่าสุดมันชื่อว่าเอ่อธรรมชาติเรียกหาครับพอเห็นไอ้หมอกตรงนั้นตรงทางขึ้นเขาเขียวปุ๊บผมแบบเออมันมันเจ๋งมากสำหรับผมอะมันก็ทำให้แบบวันต่อไปผมก็อยากตื่นไปแล้วก็ไปที่เดิมอีกอะครับ ภาพนั้นน่ะมันมีเรื่องราวหรือว่ามันเล่าเรื่องได้ผมว่าเขาอาจจะอินไปกับภาพนั้นแล้วก็เห็นคุณค่าของภาพนั้นน่ะเพิ่มขึ้นด้วย
ที่โอเคที่ว่าไอ้ภาพที่เราสื่อมาน่ะมันทำให้คนเกิดความรักธรรมชาติแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนภูมิใจแทนไอ้เจ้าตัวผีเสื้อไกเซอร์ครับว่าโอเคพอเขาได้โชว์ตัวปุ๊บเนี่ยแล้วยังมีคนยังหวงแหนยังอยากรักษาเขาไว้อย่างเงี้ยฮะ
อยากอนุรักษ์เพื่อเก็บเก็บ moment แบบนั้นน่ะให้คนอื่นได้ดูด้วยเพราะว่าในอนาคตไม่รู้ว่าจะยังมี moment แบบนี้อยู่หรือเปล่าจะยังมีวิวแบบนี้อยู่หรือเปล่า
อยากให้ภาพทุกภาพของโครงการนี้เป็นตัวแทนการส่งต่อแรงบันดาลใจและปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้ความอุดมสมบูรณ์กลับมาค่ะ
โครงการปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การประกวดภาพถ่าย สัตว์มีค่า ป่ามีคุณ โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเครือเจริญโภคภัณฑ์ หนึ่งในโครงการที่ได้สร้างความยั่งยืนให้สังคมไทยมากกว่า สามสิบ ปี ทรูปลูกปัญญา ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์และส่งต่อแรงบันดาลใจ สร้างความตระหนักรู้ ปลูกจิตสำนึกรักธรรมชาติอย่างยั่งยืน ทรูปลูกปัญญา ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม